เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา test ในส่วนของ MG ห้า นะครับชั่นต่างๆนะครับจะหรูหราสมราคาหรือเปล่า คือมันโทรได้ฟรีอ่ะห้าสิบนาที เฮ้ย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  อันนี้มันจะมีในส่วนของการปลดล็อกกับเปิดแอร์อ่าใส่รหัสปุ๊บยืนยัน ดูที่รถกัน ไงล่ะกำเงินมาห้าหมื่นทำไฟแนนซ์เรื่องผ่านปุ๊บคุณออกรถได้เลย ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ตาหนวดมีกล้องนะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา test ในส่วนของ MG ห้า นะครับ มารู้กันเลย เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าการขับขี่เป็นยังไง ระบบข้างในเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ออปชันต่างๆนะครับ ที่ให้มาข้างในนั้นเป็นยังไงนะฮะ จะหรูหราสมราคาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ จบท้ายด้วยโปรโมชั่นนะฮะที่ศูนย์ MG เพชรบุรีนะครับ by พรนุภาพเขามีให้ในช่วงนี้กันนะฮะ ซึ่งตัวรถนะครับเราอยู่ตรงนี้กันแล้วนะฮะเป็นป้ายแดงนะฮะเป็น test drive นะฮะเป็น test drive ของทางศูนย์นะฮะเรามาดูกัน อ่าเราดูข้างนอกกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นะดูข้างในกันเลยอันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เบาะคนขับนะครับในส่วนของตัวท็อปนะฮะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะนี่กดละ ถัดไปนะครับพวงมาลัยนะครับก็จะ มีปุ่มปรับฟังก์ชันต่างๆนะครับอยู่บนพวงมาลัยเลยนะครับแอร์แบ็กทั้งหมดหกจุดนะครับตัวท็อปนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีซันรูฟนะครับนี่ตัวนี้ โอเคสตาร์ท ว้าวอันนี้คือหน้าจอนะฮะนี่เป็นไงล่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบจอทัชสกรีนนะ เออเฮ้ยอันนี้เราสามารถที่จะแบบ เออเลื่อนแอร์ปรับแอร์ได้เลยเนี่ยทัชแบบมีอะไรบ้างเอ่ยมีสภาพอากาศนะคุณผู้ชมมีแผนที่นะมีเพลงมีแอร์นะแล้วก็โหมดการเล่นความบันเทิงอะไรอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีเมนูอีกหลายๆอย่างอยู่ตรงนี้นะมีไลฟ์สไตล์มี มีการ login เชื่อมต่อโทรศัพท์ก็คือเป็นเมนูทั่วไปนะเป็นฟังก์ชันแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมถามเซลล์มานะก็คืออันนี้เนี่ย ตัวรถเนี่ยมันจะมีซิมอยู่ในชิปเว้ยเออสามารถโทรได้ฟรีห้าสิบนาทีต่อเดือน ก็คือเนี่ยเขาบอกไปเมนูเนี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ถามเซลล์แล้วนะมันเนี่ยมันจะมีเมนูโทรศัพท์รถเนี่ย ซึ่งไม่ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์ของเรานะที่เชื่อมต่อบลูทูธนะไม่เกี่ยวกันนะอันเนี้ยมันคือโทรศัพท์รถก็คือมันจะมีมีมีซิมมีเบอร์ เวลาเราโทรออกได้เลยก็คือมันโทรได้ฟรีอ่ะห้าสิบนาที ต่อเดือนนะ น่าจะประมาณห้าปีนะถ้าถ้าจำไม่ผิดที่ที่เขาบอกเมื่อกี้ก็คือเนี่ยโทรศัพท์รถแล้วเราก็แบบ กดโทรออกได้เลยอ่ะ เออแบบเนี่ยถ้าสมมติเรา sync มันก็จะมีรายชื่อโทรศัพท์ใช่ไหมแต่เราไม่ได้ sync เราก็แบบ กดแป้นพิมพ์เลยแล้วก็กดลองกดโทรคนดูนะคุณผู้ชมผมก็ยังไม่เคยว่าจะเป็นยังไง เราก็แอบเนาะ เนี่ยกดโทรเลยดูดิโทรเข้าเบอร์ผมเองนะคุณผู้ชม เฮ้ยมันโทรติด เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเบอร์ของรถคันนี้เลยนะ เออเขาบอกว่าโทรฟรีห้าสิบนาทีต่อเดือนนะคุณผู้ชม เป็นโทรศัพท์ของรถเออเข้าท่า นะกดกดรับได้เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโทรคุยได้ปกติเลย อันนี้อันนี้เมื่อสักครู่ก็น่าจะเป็นเบอร์เบอร์ของซิมรถคันนี้นะที่เขาเมมไว้ข้างในนะเออมัน เดี๋ยวนี้แบบซื้อรถแถมโปรโมชั่นโทรศัพท์ด้วยเหรอวะ <laughs> เออแต่มันมีแบบโทรฟรีห้าสิบนาทีเว้ยเออต่อเดือนห้าปีโอเคเมื่อกี้เราลองเอาเบอร์ของรถโทรออกแล้วนะคราวนี้เราจะลองโทรเข้ารถว่าโทรได้ไหมเนาะ อ่ะแป๊บหนึ่งผมก็ก็น่าจะได้แหละ อันนี้ผมอันนี้เป็นเบอร์เบอร์ของรถนะอันนี้ผมโทรออกนะ มันจะขึ้นยังไงเอ่ย อ่าก็ขึ้นปกติเลย อ่ามีเสียงเรียกเข้า อันนี้เป็นเบอร์ของรถนะอ่าโอเค ก็กดรับอะไรได้ปกติแหละนะคราวนี้ถ้าเราดับเครื่อง จะเป็นยังไงสมมติว่าเราเราดับเครื่องยนต์แล้วก็ออกไปแล้วอะไรเงี้ย มันจะโทรติดไหมนะลองลองดูเปิดลำโพง อันนี้เป็นเบอร์ของรถนะคุณผู้ชม มันก็โทรติดแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของฟังก์ชันของรถรุ่นนี้นะฮะที่แบบ โทรฟรี คราวนี้มามาลองระบบเสียงกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้เราก็เชื่อมบลูทูธกันเรียบร้อยแล้วอันแรมไป เพิ่มบลูทูธ อ่า เออเสียงก็ได้ในระดับหนึ่งนะคุณผู้ชมเอ่อปิดก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ในในในคลิปนะ เครื่องเสียงก็พอได้ในระดับหนึ่งนะก็ไม่ถึงกับแบบตึบมากอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าให้มันให้ความรู้สึกแบบกว้างๆนะ โอเคก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้น่าจะแบบปรับกระจกซ้ายขวานะมันจะมีแบบ แอล อาร์ อยู่นี้อันนี้น่าจะเป็น Hood Control นะโอเคมีแผงโอ้โหแผงมันจะเยอะไปไหนเนี่ยอันนี้ก็มี บวกลบบวกลบ เออ อันนี้ก็ยังมีอีก เออ บนนี้ก็ได้ นะ เอานะแล้วแต่ความถนัดนะบางทีแบบเราเราต้องเล็งอะไรนะเวลาขับขี่คนเดียวอะไรเงี้ยเวลาเราแบบ เวลาเราขับขี่คนเดียวถ้าแบบจะมาแตะหน้าจอบางทีก็ลำบากนะก็อาศัยลักจำปุ่มกดพวกนี้เอาแล้วกันเนาะมันจะได้แบบ safe สำหรับคนขับขี่นะปลอดภัยขึ้นมาอีกหน่อย อันดับต่อมาข้างล่างก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องนะคุณผู้ชม เออ ยู เอส บี แล้วก็น่าจะเป็นแบบช่องพอร์ตสำหรับแบบเสียบพวกโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เลยนะ อ่าแล้วก็จะมีแบบปุ่ม นี่ปุ่มชาร์จแบต แล้วก็เป็นกระปุกเกียร์นะคุณผู้ชมอันนี้ตัวท็อปนะอันนี้ย้ำว่าตัวท็อปนะ ก็ทั่วไปเลยแล้วก็มีปุ่มเบรกมือไฟฟ้านะฮะโอเค ออโต้โฮลนะฮะน่าจะใช่แล้วก็บอกอันนี้มันสไลด์ไม่ได้อย่างที่ผมเคยใช้นะมันต้องยกขึ้นอย่างนี้อ่ะ ปึ๊บ เช็ดชู่ น่าจะเก็บประมาณทิชชู่ได้ประมาณม้วนสองม้วน นะก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคหมดแล้วต่อไปเราไปดูข้างหลังกัน อ่าข้างหลังเราสตาร์ทรถทิ้งไว้เพราะไม่ใช่น้ำมันของเรา โอเคอันนี้เรามาดูข้างหลังกันบ้าง ลองนั่งดูซิโหยเลอะเขาเลยเลอะรถเขาเลยเออ โอเค เฮ้ยมันไม่ได้แคบอย่างที่คิดว่ะ เออ มันก็ประมาณสไตล์รถเก๋งนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้แคบแคบจนแบบเกินไปนี่อ่ะนั่งเหยียดผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะ นั่งเหยียดแบบ เขา เอ็นเอ็นเหยียดเหยียดได้ในระดับหนึ่งนะ เออเฮ้ยมีแอร์ข้างหลังให้ด้วย เขาท่าเขาท่า แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ชาร์จ นะ ที่วางแก้วก็ เสียบด้านข้างเอาแล้วกัน โอเค เฮ้ย มันมีไฟ นี่ด้วยเอออยู่ข้างๆตรงนี้ อ๋อถ้าฝั่งนี้ก็มีนะ กดโง่อีกแล้วกูเออกดไป เออ โอเค กับรถราคาหกแสนกว่าบาทนะคุณผู้ชมมีซันรูฟด้วยเวลาคุณไปเที่ยวไหนเนี่ยแบบเจอช่วงธรรมชาติเนี่ยคุณอยากเปิด รับลมนะแล้วโผล่หัวออกไปนะ <laughs> คุณก็เปิดได้เลยนะเออเนี่ย เปิดปึ๊บ เนี่ยแล้วก็เปิดซันรูฟมันออกอ่ะอ่ะสาธิตให้ดูเลย มันสามารถกดปุ่มนี้นะคุณผู้ชมเปิดเวลาเปิดซันรูฟนะกดทีเดียวปึ๊บ มันก็เปิดทั้งกระจกทั้งไอ้นี่ได้เลย ทั้งม่านให้เลยเนี่ยฮัลโหล อันนี้มันก็เปิดให้ละ หรือว่าเวลาคุณไปเที่ยวไหนแล้วแบบเจอบรรยากาศดีๆอะไรเงี้ยตอนคืนดูทะเลหมอกหรือว่า รับอากาศอะไรเงี้ยคุณก็เปิดซันรูฟนะนอนบนรถแล้วก็แบบแหงนหน้ามองขึ้นเห็นดวงดาวทะเลดาวอะไรเงี้ยอ่ะคราวนี้เวลาปิด เวลาปิดเนี่ยมันจะปิดเฉพาะกระจกนะ เฮ้ย มันยังเปิดอยู่ แล้วยังไง กดอีกทีเหรอ อ๋อ เออมันมีสอง step ไว้คุณผู้ชมก็คือแบบการเปิดทั้งหมดเลยแล้วก็แบบเปิดแง้มขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทนะแต่ว่าตัวม่านเนี่ยเวลาปิดนะเราต้องใช้มือดันเอา โอเค ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรแล้วตรงตรงกลางก็ไม่มีแบบ เปิดเบาะออกมาแล้ววางแขนไม่มีนะ มีประมาณนี้ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกัน โอ้ฝากระโปรงหลังกัน อันนี้เรามาดูฝากระโปรงเฮ้ยท้ายมันสวยว่ะอย่างกับ เบนซ์เลย อันนี้อ่า โอเคอันนี้คือฝากระโปรงหลังนะคุณผู้ชม ผมกดนิดเดียวมันก็เด้งขึ้นมาแล้วนะ เออ อันนี้เป็นกล้องนะแล้วก็อันนี้เป็นไฟไฟกลางคืนนะแล้วก็อันนี้เป็นตัวกล้อง กล้องก็น่าจะเป็นแบบสามร้อยหกสิบนะ โอเคอันนี้คือข้างหลังโอ้โหเข้าไปนอนได้เลยคุณผู้ชมจริงๆกว้างข้างหลังยังกว้างเลย เออ ดึงนี่ดู อ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบสำหรับในยามฉุกเฉินนะฮะก็จะมี อ๋อ เฮ้ยมันมีปั๊มลมให้มาด้วยเว้ย น่าจะใช่ มันมีปั๊มลมมาให้ด้วยคุณผู้ชมสำหรับแบบรถยางแบนนะ เออ เฮ้ยแม่งเจ๋ง ต่อไปเดี๋ยวเราลองขับขี่กันเลยดูซิว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะสมคำล่ำลือกันไหม เฮ้ยแม็กแม็กข้อท่าแม็กข้อท่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองขับข้างในศูนย์กันดูก่อนนะ โอเคไป โอเคต่อไปก็จะเป็นการขับขี่นะเอากดฟึบเบรกมือก่อนโอ้โห มันยังกับรถหรูๆอ่ะที่มัน นะ ดีไซน์นี่แบบบอกเลยว่าเหมือนรถหรูบางยี่ห้อเลยนะครับผม อ่ะ กล้องสามร้อยหกสิบองศาก็มีนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ นี่ อันนี้คือแบบ หมดเลยสามร้อยหกสิบนะ คุณผู้ชม อันนี้เนี่ยน่าจะไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงน่าจะตัด ก็คือจอจะแสดงผลต่อเมื่อรถขับไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ พอเกินปุ๊บ แป๊บหนึ่งยังไม่ถึง <laughs> อ่ายังไม่ถึงยังไม่ถึง ลองดูอ่าเนี่ยพอเกินแล้วมันก็ตัดเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ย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  ช่วงล่าง คือไม่เหวี่ยงเลยนะคุณผู้ชมก็คือเหมือนกับว่าปกติแล้วรถเก๋งแต่ก่อนที่ผมเคยขับเนี่ยอันนี้เราทดลองขับกันในศูนย์นะฮะ ลองดูโอ้โห โอ้คืน เนี่ย รถไม่เหวี่ยงนะ ไม่มีอาการที่จะแบบโยกหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยไม่มีนะเนี่ยผมโยกเองอันเนี้ย เออ เขาอุตส่าห์ล้างนะ <laughs> อุตส่าห์ล้างเราก็มาขับให้เละเลยนะ เนี่ย เนี่ยคืน เนี่ยไม่มีเหวี่ยงเลยมันแบบเฮ้ย มันหนึบดี อ่าเปิดซันรูฟไหมเปิดซันรูฟ อ่า เนี่ยอยากเล่นน้ำเราก็แค่เปิดซันรูฟ เราก็จะได้เล่นน้ำแล้วแต่ถ้าเราเปิดเล่นตอนนี้นะศูนย์น่าจะด่าเรานะครับ <laughs> เออ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราออกไป test ข้างนอกกันนะวันนี้สภาพถนนจริง โอ้โหระบบเบรกใช้ได้อยู่ เบรกหัวทิ่มเลย
ใช่แต่แล้วค่อยๆเหยียบนะ
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองอัตราการเหยียบคันเร่งเพิ่มนะตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ อ่ะสมมติว่าเราจะแซงใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็เหยียบไปหรือว่าจะเติมคันเร่งเงี้ย เดี๋ยวสาม สอง หนึ่งเนี่ยคือผมเหยียบแล้ว มันไม่ได้แบบ ปูดปาร์ตอะไรเท่าไหร่นะคือมันก็มาแต่แบบรอรอระยะหนึ่งเลยอ่ะจริงๆมันไม่ได้แบบพุ่งเลยนะ คือมันมาแต่ว่ามาแบบเนิบๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าข้อดีของรถรุ่นนี้ก็คือเอาจริงๆนะแบบเวลาผมโยกแซงหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าเวลามุดอะมันไม่โยนนะครับคุณผู้ชม
อือฮึ ใช่
นิ่งเลย คือเนี่ยเนี่ยช่วงจังหวะที่แบบผมแซงอะไรเงี้ยแล้วเราเหยียบเติมเนี่ยมันก็มานะแต่ว่า มันจะมาแบบ ช้าๆหน่อยนะคุณผู้ชมมันไม่ได้แบบปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดที่แบบ
ใช่
เหมือนรถค่ายอื่นที่แบบเวลาเราแซงแล้วพอเรากด ลงไปอะไรเงี้ยแล้วมันเพิ่มขึ้นมาอะไรไม่ใช่แบบไม่ใช่อารมณ์นั้นนะ
อือฮึ
ก็คือเหมือนกับว่าไปเรื่อยๆเนิบๆของมันแต่ว่ามันก็มาแต่ว่าใช้เวลา
ใช้รอบนิดนึงค่ะ
นิดนึง ใช่ครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราลงระบบ iSmart เรียบร้อย อันนี้เป็นหน้าจอเราล็อกอินลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เอ่อ อันนี้มันจะมีในส่วนของการปลดล็อกกับเปิดแอร์เมื่อกี้ผมพูดว่าสตาร์ทเครื่องนะไม่ใช่นะมันเป็นการปลดล็อกแล้วก็เปิดแอร์ สมมติว่าคุณอยู่ห้างหรือว่าไปจอดตากแดดเนี่ยคุณจะ เอ่อกลับมาขึ้นรถเนี่ยคุณก็สามารถสั่งเปิดแอร์ได้ไม่เกี่ยวกับระยะทางนะอันนี้มันเป็นระบบ จี พี เอส คุณอยู่ตรงไหนก็ได้ห่างระยะห่าง ระยะห่างเท่าไหร่ก็ได้นะ เอ่อแต่ว่าถ้าเกิดคุณเปิดแอร์ไว้ เอ่อถ้าเกินสิบนาทีคุณยังไม่มาขึ้นรถเนี่ยระบบก็จะตัดออกให้นะเป็นระบบ safety แต่ว่าถ้าเกิดคุณปลดล็อกเนี่ยแล้วคุณจะเอ่อเปิดแอร์เนี่ยไม่ได้นะคุณต้องล็อกรถก่อนมันเป็นระบบ safety ของเขา สมมติว่าอันนี้เราจะเปิดแอร์นะแป๊บหนึ่งปึ๊บ อ่าใส่รหัสปึ๊บยืนยัน ดูที่รถกัน ไงล่ะ ก็เป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อให้แอร์มันทำงานนะคุณผู้ชม อ่าเปิดระบบทำความเย็น โอเค นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นระบบ ทำความเย็นภายในสิบนาทีก็จะปิดไปนะฮะเพื่อเป็นความปลอดภัยนะครับเรากดตกลงถ้าเราจะปิดแอร์ก็ กดปิดอีกที ปิดระบบทำความเย็นก็จะดับไปแล้ว อ่าโอเค โอ้ความเย็นหยุดทำงานต่อไปเป็นระบบการปลดล็อกรถเหมือนกัน ปึ๊บ โอเคปลดล็อก อ่าโอเคท่านได้ อันนี้เป็นระบบ iSmart นะคุณผู้ชมโอเคอันนี้เครื่องเบื้องต้นแล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งที่มันเป็นยังไงนะ
อ่าอีก
ที่ว่าเป็นอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
อีก อีกระบบหนึ่งนะคะ มันจะเป็น อ่า ระบบรีโมทอัจฉริยะค่ะ
อ่า ก็คือ
คือ
สามารถรถหนึ่งคันมี สมาร์ทโฟนได้สองเครื่องที่สามารถที่จะเข้ารถใช้งานได้อ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วจำเป็นต้องมีกุญแจไหมอันนั้น
อ่า
กุญแจอยู่ที่ใครก็ได้อ่าว่าง่ายๆอ๋ออยู่ที่เจ้าของ
ต้อง ต้องอยู่ที่เจ้าของค่ะ <chuckles> ใช่
อ่าแล้วเกิดวันใดวันหนึ่งลูกอยากใช้รถแต่ว่าไอ้เครื่องเครื่องสมาร์ทโฟนของลูกก็ต้องแบบ login จากตัวแม่ก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
จากเครื่องของคุณแม่ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ใช่ ต้องมีระบบ อ่า iSmart ด้วย
อ่าก็คือเหมือนแชร์สิทธิ์ให้อ่ะว่าง่ายๆว่าสามารถปลดล็อกรถได้ขับรถได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค แต่ว่าหน้าตาก็จะคล้ายๆกับระบบอันนี้เลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนอกจากนอกจากปลดล็อกรถกับเอ่อเปิดแอร์มีมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
อ่า อันนี้ถ้า
ในตัว iSmart
ถ้าในตัว iSmart นะคะ ตัวนี้สามารถเช็ครถหายได้ สามารถเช็คว่าพิกัดรถได้ว่ารถเราอยู่ตรงไหนเป็นจี
อ่า ครับ
พี เอส อะค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้เขาก็จะบอกเราเลยว่ารถเราอยู่ตรงไหน
อ่า อ่า
อ่าเห็นไหม
ครับครับโอเค
ว่ารถเราอยู่ตรงนี้นะ
มันมีมันมีตำแหน่งของสมาร์ทโฟนก็คือตำแหน่งของเรานะคุณผู้ชมกับตำแหน่งรถเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะมีอยู่สอง
ใช่ อ่า นี่ไง
อ่านี่นี่นี่มันจะขึ้นอยู่สองอันนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคอันนี้เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะฮะที่แบบน่าสนใจ
ค่ะ ใช่แล้วนี่
เออก็คือเหมือนกับว่าคุณทำงานอยู่เนี่ยคุณจะเลิกงานแล้วเออรถจอดตากแดดอยู่อย่างเงี้ยแบบถ้าขึ้นไปเปิดรถมันก็ร้อนนะเราก็สามารถสั่งเปิดแอร์จากสมาร์ทโฟนของเราได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
และที่สำคัญยังเช็คได้เลยนะว่าน้ำมันเราเหลือเท่าไหร่ แล้วก็วิ่งได้อีกกี่กิโล
อ๋อ
เห็นไหมเอ่ย
เช็คได้ด้วยเช็คเช็คน้ำมันเช็คระยะทางนะฮะว่าวิ่งได้กี่กิโลได้ด้วย
เช็คระยะทาง ใช่
โอเค ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
อ่ามีแจ้งเตือนด้วยนะคะ
แจ้งเตือนเรื่องอะไรอีกอะ
อ่าการสตาร์ทรถ ตรงนี้ค่ะข้อความคำสั่งเขาจะแจ้งเตือนเลยรถคุณสตาร์ทเมื่อเวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
อ๋อเหมือนประวัติใช่ไหมฮะ ว่าเราสตาร์ทรถปลดล็อกอะไรเมื่อไหร่ประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเค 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 คุณผู้ชม อันนี้เป็นโทรศัพท์อีกเครื่องนะ ก็คือเราแชร์สิทธิ์จากเครื่องเครื่องหลัก เครื่องเครื่องตอนแรกอะแล้วก็แชร์สิทธิ์มาให้เครื่องนี้นะ เป็นเหมือนแบบ สำหรับคนในครอบครัวครับ แบบ เอ่อใช้สองคนอะไรเงี้ย แล้วแบบกุญแจไม่ได้อยู่อะไรเงี้ย เราก็สามารถแชร์สิทธิ์มาให้ นะครับ พอแชร์สิทธิ์มาให้เนี่ย เราก็แบบสามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับ ปลดล็อกรถนะฮะ ได้เหมือนกันเรียกเหมือนคล้ายๆรีโมทเลย ปลดล็อกรถเอ่อส่งเสียงเรียกนะครับ อันนี้เวลาเราเราจะสตาร์ทรถก็แค่เชื่อมต่อบลูทูธกับรถก่อนนะครับ แล้วก็ กด อันนี้อันนี้กุญแจอยู่นู่นนะฮะ กุญแจอยู่ไกลเลย กุญแจเดินออกไปไกลนะฮะ ก็คือจะมีสิทธิ์ตรงนี้อยู่นะครับ เราก็เหยียบเบรกแล้วก็กดที่สตาร์ทแบบนี้ อันนี้กุญแจไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะ กุญแจเป็นเป็นในส่วนของการเชื่อมบลูทูธกับรถไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่าเครื่องแม่เนี่ยก็จะส่งข้อมูลข้อมูลรถมามาที่เครื่องเครื่องลูกเรียบร้อยแล้ว นะ เราก็ขับไปได้ปกติเลย เดี๋ยวจะหาว่าคุย เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริง นี่ ไปได้เลยอืมอ่ะโอเค กุญแจไม่ได้อยู่แถวนี้นะฮะ กุญแจอยู่ไกลนะฮะ โอเค แล้วคนก็ อ่าแล้วคนก็กดปิด จบ โอเค อันนี้เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะฮะสำหรับ เอ็ม จี นะฮะ มีเฉพาะในตัวท็อปนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ไป test ไปลองเล่นนะฮะ option ต่างๆ ข้างในเจ้ารถ MG ห้า กันเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ารถนี่มันมีทั้งหมดกี่รุ่นนะครับ มีกี่แบบแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้าง แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะฮะของศูนย์ เอ็ม จี เพชรบุรีนะฮะ by พรนุภาพนะฮะเดี๋ยวเราไป ถามข้อมูลนะฮะกับน้องเซลล์กันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่ะอันนี้ผมขอถามนิดนึงนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเจ้า MG ห้า เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่รุ่นแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะ MG ห้า นะคะมีทั้งหมดสามรุ่นนะคะเป็นรุ่นตัว C นะคะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะแล้วก็เป็นรุ่นตัว D ตัว D นะคะเป็นรุ่นรองท็อปแล้วก็ตัว X นะคะจะเป็นรุ่นท็อปเลยค่ะ
ราคาครับราคา
ของเราเริ่มต้นนะคะอยู่ที่อ่าห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นตัวกลางนะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะค่ะส่วนตัวท็อปนะคะหกแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ๋อหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ใช
นะฮะ อั่นนี้ก็คือราคารถอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าออกที่ศูนย์นี้ครับ เรามีแบบโปรโมชั่นหรือว่าของแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างไหมฮะ
อ่า ตัวนี้นะคะของเรานะคะจะมีดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หก เดือนแรกค่ะ
หกเดือนแรกนะฮะก็คือดอกเบี้ยตามนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วโปรโมชั่นไอ้ดอกเบี้ยนี่มันถึงเมื่อไหร่ครับ พอทราบไหม
อ่า ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดค่ะใช
อ๋อ ยังไม่มีกำหนด่นะฮะ
ยังได้อยู่ค่ะ
อ่ะ ยังยังอย่างต่อไปครับ voucher ต่อไป
อ่า ตอนนี้ก็จะแถมประกันภัยพรบให้ค่ะ เป็นฟิล์มให้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะได้ถ้าซื้อกับที่พรนุภาพ เอ็ม จี นะคะ จะได้ส่วนลดค่าอะไหล่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตลอดชีพค่ะลูกค้า
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ยังได้สิทธิ์ทำใบขับขี่ฟรีค่ะ
อ๋อทำแบบขี่ฟรีแต่ว่าก็คือเป็นการอบรมหรือว่าอะไรแบบนี้ก็คือตามกรมขนส่งทางบกทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องแต่ว่าไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรก็คือ
ฟรี
ทางทางพรนุภาพเป็น support ให้อ๋อโอ้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่ต้องการออกรถยนต์แต่ยังไม่มีใบขับขี่นะแล้วไปอบรมที่ไหนอะไรยังไงครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เรามีโรงเรียนสอนขับรถนะคะ
อ๋อ ครับไม่ต้องไปที่กรมขนส่งใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องไปเลยเหรอฮะ
อ่า ไปถ่ายบัตรอย่างเดียวค่ะ <laughs> ใช
อ๋อไปถ่ายบัตรก็คือวันวันรับบัตร ใช่ไหม่ฮะก็คือค่อยไปที่กรมขนส่งแต่ว่าเวลาอบรมเวลาอะไรเงี้ยก็คือมาที่ศูนย์นี้เลย
ใช่ค่ะ ที่นี่ได้เลยค่ะ
อ่ะมีของแถมอย่างอื่นอะไรอีกไหมฮะหรือว่ายังไงไหมฮะหมดยัง
ของแถมเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะที่ร้าน <laughs>
อ๋อได้ครับงั้นฝากเบอร์โทรเลยครับ
ค่ะ ถ้าเบอร์ศูนย์ที่นี่นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ สาม สอง สี่ แปด แปด สี่ เก้า แปด นะคะ
ช่วงนี้เอาตรงๆเลยก็คือต้องมีเงินกี่บาทครับถึงจะออกรถเจ้า MG ห้า ได้
ตัวนี้มีสิทธิ์อ่าเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือกี่บาทครับ
ใช่ประมาณ ห้าหมื่น ก็ดาวได้ค่ะ
ห้าหมื่น ก็ดาวได้แล้วถ้าเครดิตคุณผ่านคุณกำเงินมาห้าหมื่น
ใช่ ใช่
แล้วก็ทำไฟแนนซ์
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมฮะกำเงินมา ห้าหมื่น ทำไฟแนนซ์เรื่องผ่านปุ๊บคุณออกรถได้เลย
ใช่ค่ะ
ห้าหมื่น แล้วผ่อนตกเดือนเท่าไหร่ครับ
อันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน แปดพัน ตีกลมๆก็แล้วกัน แปดพัน
อ๋อตีกลมๆเลยรวมไปเสร็จหมดทุกอย่างแล้วประมาณ แปดพันฝากเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ
ประมาณแปด ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ สาม สอง นะคะ สี่ แปด แปด สี่ เก้า แปด ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนะฮะคุณผู้ชมนะครับใครสนใจนะฮะอยาก test ได้หรือว่าอยากลองสอบถามข้อมูลนะฮะการออกรถนะครับก็มาได้ที่ศูนย์ เอ็ม จี เพชรบุรีนะครับ by พรนุภาพนะครับใครอยากมาลอง test มาลองเล่นเจ้า MG ห้า ก็มาที่นี่ได้เหมือนกันนะฮะจะมีเจ้าคันนี้นะฮะอยู่อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับการรีวิวรถแล้วก็การทดลองการขี่สำหรับเจ้า MG ห้า ก็จบเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันให้ด้วยนะถ้าคุณชอบคุณก็แชร์ไปเยอะเลยแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกด Subscribe ผมกันนิดนึงนะฮะสำหรับช่อง YouTube ตาหนวดมีกล้องนะฮะนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ